เย้
สุโขทัย พิษณุโลก
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์นะครับเมืองลับแล
เป็นจังหวัดที่แบบว่า เราจะชอบพูดอย่างนี้นะคะไม่โกรธกันนะอิตรดิตถ์เนาะ
ครับ ทุกคนก็เลยจำได้แต่จำได้อยู่แล้วครับไป
ใช่ ค่ะ
อุตรดิตถ์ก็
บ่อย
เมืองลับแล
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งคนที่นั่นเขาบอกว่าห้ามพูดโกหกเด็ดขาด
อ่า
ครับผมเพราะว่าคนเมืองลับแลไม่พูดโกหกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พูดจริงๆนะครับ
หมดหรือยังหมดหรือยัง ครบแล้วเนาะ
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วนะคะ
งานก็จัดขึ้นนะครับระหว่าง
วันนี้วันแรก
วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 กันยายน 2567 นะครับที่ลานโปรโมชั่นชั้น
ค่ะ
1 JJ Mall จตุจักรติดแอร์แห่งนี้นะครับ
ค่ะก็บอกแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะว่างานนี้จริงๆแล้วเนี่ยของอร่อยของดีที่มากันทั้งหมดเนี่ยนะคะจัดขึ้นก็เพื่อให้เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดนะคะแล้วก็ขยายกลุ่มลูกค้าให้กับผลิตภัณฑ์ในชุมชนผลิตภัณฑ์โอท็อปและให้ผู้ประกอบการได้เรียนรู้ทักษะในการจัดการและก็การตลาดด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับนี่เรื่องจริงนะครับ
ใช่
เพราะว่าการเดินทางไปออกบูธแต่ละจุดแต่ละที่
อ่า
ไม่ใช่ง่ายนะครับ
ยากยังไงคะพี่
ต้องมีการจัดการต้องมีการเตรียมการ
อ่า
ทั้งหน่วยงานภาครัฐที่เป็นเจ้าภาพผู้สนับสนุนก็จัดการเตรียมการบางที
ถ่ายรูปภาพนิ่งเฉยๆพี่
โทษนะคะ
วางแผนเป็นปี
อยากถ่ายตรงไหนพี่ถ่ายเลย
โทษ นะคะโทษนะคะ
เฮ้ย อะไร คุณอะไรเราเนี่ยโอ้โห แน่ คนพิชัยธรรมะครับนี่ท่านไปอยู่แล้วท่านก็เดินดูงานไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะก็น่าจะหมดหลายอยู่ใช่ไหมคะท่านรองค่ะ
ครับผมท่านรองสั่งไปทุกร้านเลยนะฮะ
ค่ะ
และก็แน่นอนครับ ทางกลุ่มจังหวัดนะฮะที่ร่วมกันจัดงานขึ้นโดยเฉพาะทางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ
ปรบมือให้กับท่านพัฒนาการจังหวัดพิษณุโลกครับท่านสุภลักษณ์แก้วมณี พัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์ครับคุณประยุกต์สุดธัญรัตน์ครับ และคุณอลงกตสุเกตครับผอ.ยุทธศาสตร์ผอ.กลุ่มยุทธศาสตร์ผู้แทนจากพัฒนาการจังหวัดสุโขทัย ท่านบุญดริการยอดไพบูลย์นะครับผู้ในการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนผู้แทนพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ท่านอัชราเชียงทองผู้ในการกลุ่มงานสารสนเทศผู้แทนพัฒนาการจังหวัดตากครับ ท่านจิรนันท์วาสุเทพรังสรรค์นะครับเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกครับ ท่านพัชรีรู้น้อมหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาการพัฒนาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกนะครับขอบพระคุณท่านนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณกำภูก็ได้รีวิวนะคะไปบางส่วนแล้วนะคะผลิตภัณฑ์ทั้ง5จังหวัดว่าดีแล้วเดี๋ยวเราจะมารู้จักให้มากขึ้นนะคะ
ครับผม
ผ่านทางวิดีทัศน์ของดีผลิตภัณฑ์เด่นกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งขอเชิญรับชมค่ะ
ครับ ครับ
ประกอบการคนเก่งของเราด้วยนะคะ แต่ละอย่างที่นำเสนอนี่น่าซื้อทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับผมแล้วก็งานนี้นอกจากจะเป็นการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดีๆที่คัดสรรมา
ค่ะ
จากทางด้านของ ภาคเหนือ
ตอนล่างหนึ่ง
นะครับตอนล่างหนึ่งนะครับ5จังหวัดแล้วนะครับก็ยังมีการสามารถเจรจาต่อยอดธุรกิจได้ด้วยนะครับ
ค่ะ มีข่าวดีค่ะ อันนี้ข่าวใหม่เลยนะคะแหมวิญญาณนักข่าวค่ะ
ครับผม
มาถึงปุ๊บหาข้อมูลเลย
ครับ
ปรากฏว่าแมคคาเดเมียเขาค้อได้มีการเจรจาธุรกิจกับชาวญี่ปุ่น
ว้า
เขาบอกว่าเขาอยากได้แมคคาเดเมียที่
ว
original ยังไม่ต้องผ่านกระบวนการอะไร เขาจะเอาไปญี่ปุ่นแล้วเขาก็จะไปทำแบรนด์อะไรของเขาอะนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ได้นะคะ เป็นการเจรจาธุรกิจในลักษณะแบบค้าส่งนะคะ
ครับผม
ก็ยินดีด้วยค่ะ
ท่านผู้ ใช่ครับยินดีกับผู้ประกอบการด้วยก็เชื่อว่าตลอดนะครับที่จัดงานตั้งแต่วันที่
ค่ะ
4 ถึงวันที่ 8 สถานที่แห่งนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มี นักการค้านักธุรกิจนะครับ
อืม
ที่มาเดินทั้งจับจ่ายซื้อข้าวของ
ค่ะ
แล้วก็มีคนที่ทำเป็นนายหน้านะครับ
ใช่เรียกโบรกเกอร์ใช่ไหม
ทำธุรกิจไปต่างประเทศก็มีนะครับมีความหลากหลายมีนักลงทุน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นักเจรจาการค้านะครับก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการจัดงานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็เหมือนกันนะครับสามารถที่จะไป
ค่ะ ค่ะ
สอบถามข้อมูลจากผู้ประกอบการในบูธต่างๆนะครับไม่แน่เราก็อาจจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปสามารถเจรจาธุรกิจต่อยอดกันไปได้นะครับ
นี่ ค่ะ ความสนุกของงานยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะต่อไปนี้ท่านจะได้รับชมการแสดงชุดอัตลักษณ์วิถีถิ่นสองแควนะคะปรบมือดังๆต้อนรับด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็ mini heart สักนิดหนึ่งครับท่านประธานครับยิ้มด้วยนะครับท่านประธานครับ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
ข้างล่างยิ้ม
และช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญศิลปินไรอันนะครับขึ้นมาถ่ายภาพกับท่านประธานด้วยนะฮะ มาอย่างฮะ
มาแล้วนะคะเชิญค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาอย่างฮะ
แรน
รอแป๊บ
ต้องเชิญเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าคะ
ไรอัน welcome to Thailand
ระหว่างรอขอไรโจ้ค่ะไรโจ้
ขอบพระคุณท่านประธานครับ
ไรกัมพูนะคะโอ้ขอบคุณค่ะท่านรองค่ะ
คุณรัชนี ขอบพระคุณท่านครับขอบพระคุณครับ ไปให้ฝันเลยฮะพิธีกร ขอบพระคุณครับท่านรองครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะศิลปินพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมฮะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ครับผม ขออภัยท่านประธานด้วยนะครับขออภัยครับ อยากให้ศิลปินไรอันนะครับมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะมอบความสุขให้กับคุณแม่ๆนะฮะเมื่อกี้ผมเห็นแม่ๆแล้วเตรียมพวงมาลัยมาแล้วนะ
ค่ะ
เยอะแยะเลย
เยอะไหม
นะฮะ ไม่รู้จะกระเด็นมาถึงผมหรือเปล่านะ
<laughs> ค่ะ
ไหวเหรอครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะหลังจากชมคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยนะคะหรือระหว่างชมคอนเสิร์ตนะคะก็สามารถซื้อข้าวซื้อของกลับไปฝากคนที่บ้านได้นะคะ
ครับผม
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะฉันเดินสำรวจหมดแล้วภาพก็สวยมากมายนะคะของกินของที่ระลึกนะคะ
ครับ อ๋อ
ขอตัวศิลปินมาก่อนนะคะ
มาก่อนนะฮะ ครับผม ปรบมือให้กับไรอันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ
ด้านข้างท่านประธานเลยนะคะ ค่ะ อย่าลืม อย่ากรี๊ดลืมถ่ายรูปนะคะ เอาละค่ะเก็บภาพค่ะ
กดไลค์
ขอกดไลค์ค่ะ
ครับผม เอาละ ครับ
mini heart ค่ะ mini heart
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด พิษณุโลกนะครับท่านทรงพล วิชัยขันธะนะครับที่เป็นประธานวันนี้
ขอบพระคุณค่ะปรบมือให้ท่านด้วยนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทางพัฒนาการจังหวัดนะครับทั้ง5จังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ ไรอันคะ ไรอันคะเชิญตรงนี้ค่ะไรอันพร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมใช่ไหมคะ
ครับพร้อมก็
ฮะ พร้อมอะไรคะ
ไรอันสูงกี่
พร้อมร้องเพลงเลยครับ
พร้อมร้องเพลงนะ สูงเท่าไหร่นะเนี่ย
สูงเท่าไหร่
180
โอ้เด็กรุ่นใหม่นี่180เลยเนาะ
ทำไมต้องสูงเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
ทำไมไม่แบ่งมาให้พี่กำพูบ้างก็ไม่รู้นะ
ค่ะคือจริงๆไม่จำเป็นก็ได้ใช่ไหมพี่กำภูคะ
ครับ จำเป็นสิจำเป็น
ค่ะ
แต่ตอนที่จัดรายการที่ FM 95 ลูกทุ่งมหานครนะครับก็มี
ค่ะ
FC ของไรอันเนี่ยก็
ยกมือสิใครเป็นคนส่ง SMS ไปบ่อยๆใครคะใครคะขอเห็นหน้าหน่อยค่ะโอ้หลายท่านเลยนะคะ
ส่งไปขอเพลงไรอันไรอันใครฮะอ๋อทางด้านนู้นนะครับ ครับโอ้เห็นหน้าแบบนี้ต้องเปิดให้นะครับต้องเปิดให้จริงๆก็เปิดอยู่แล้วนะครับ
ขอบ ต้อง ใช
เอาละค่รับพร้อมหรือยัง